เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือน เพื่อนข้างบ้าน เพื่อนในบ้าน เพื่อนในบ้าน ก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้วด้วยเสียงอัน ค่อนข้างจะมีเสน่ห์ คือแหบมหาเสน่ห์เขาบอกอะนะ เมื่อคราวที่แล้วนี่พูดถึงเรื่อง ที่พระพุทธองค์เสด็จขึ้นไป บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เทศ โปรดเทพบุตรพุทธมารดา ด้วย อภิธรรม7คัมภีร์ มหาชนก็รออยู่นั่นแหละนะเมื่อไม่เห็น พระวรกายของพระพุทธองค์ก็รออยู่ที่ ตรงนั้นแหละ แล้วก็ อยากจะทราบว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ไปที่ใดก็เข้าไปทูลถาม ไปกราบ ถาม พระโมคคัลลานะพระโมคคัลลานะก็โน่นไปถามพระอนุรุทธะโน่น <laughs> คืออยากจะให้ อนุรุทธะนี่ มีชื่อเสียงปรากฏ ในหมู่ชน ก็เบี่ยงให้ไปถามพระอนุรุทธะ พระอนุรุทธะก็บอกว่าอ๋อ บัดนี้พระองค์นะไปจำวัดสาอยู่ที่ กำพลศิลาอาสน์ บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แล้วจะลงมาเมื่อไหร่เล่า โน่นนะท่านทั้งหลาย จนถึงวันมหาปวารณา ออกพรรษาและท่วนไตรมาสแล้ว มหาวันมหาปวารณาแล้วก็จะเสด็จกลับลงมา มหาชนก็รออยู่ที่นั่น ตั้งที่พักที่ค้างแรมอยู่ที่นั่นเลยแต่ไม่มีหลังคา นภาอากาศเบื้องบนก็ กันแดดกันฝนให้โดยอัศจรรย์ <laughs> เป็นอัศจรรย์ ก็รออยู่นั่นน่ะจน นานแล้ว อย่างไรกันแน่หนอพวกเรา ทำอย่างไรจึงจะรู้แน่ว่าพระพุทธองค์จะเสด็จมาเมื่อไรเวลาไหน ณที่ใด ก็เข้าไปถามพระโมคคัลลานะ พระพุทธองค์ก็ พระโมคคัลลานะก็ ไปถามพระโมคคัลลานะพระโมคคัลลานะก็บอกว่า ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวจะไปดูให้ <laughs> ก็ชำแรกแทรกดินลงไปเลยปรูดไปโผล่โน่น บนยอดเขาสิเนรุราช ปรากฏอยู่บนโน้น แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้มหาชนทั้งหลาย จงเห็น พระโมคคัลลานะที่เสด็จขึ้นไปบน ที่เหาะขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์โดยลำดับ ก็ตั้งแต่1 โยชน์2 โยชน์3 โยชน์ขึ้นไปจนลิบตาแล้วมั้งนะจนลิบตา คงไม่มีใครสายตายาวจนขนาดนั้นหรือเปล่า แต่ว่าก็สามารถให้เห็นได้ ในระดับที่ให้เห็นนะ เมื่อไปถึงก็เข้าไปก็ยอกรชุรีเดินนบนอบเข้าไปจนถึง กำพลศิลาอาสน์ แล้วก็บอกว่า มหาชนทั้งหลาย รอพระองค์อยู่ แล้วก็ พระพุทธองค์จะเสด็จลงณเมื่อใด อ๋อแต่จริงๆแล้วเนี่ย ข้ามไปเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ย ก่อนที่พระพุทธองค์จะเสด็จขึ้นไปบนนั้นนะได้สั่งพระโมคคัลลานะไว้ว่า ให้เทศนาธรรม ให้กับมหาชนฟัง แล้วก็ให้จุลเศรษฐีเนี่ยจุลอนาถปิณฑิกะเศรษฐีเนี่ยเลี้ยง ได้ธรรมะได้ธรรมทาน ได้บริจาคทานโดยการเลี้ยงมหาชนทั้งหลาย ตลอด3 เดือนนะ อนาถปิณฑิกะเศรษฐีก็ เลี้ยงดูทั้งเช้าเย็น แล้วก็เทศนาถามแล้วก็ตรัสถามว่ามีใครสงสัยธรรมข้อใด ก็ให้มาถามได้ จะอธิบายให้แจ้งความ มหาชนก็ไปถามจนเข้าใจแจ้งความกันหมดไม่มีใครถามแล้ว ไม่มีใครถามแล้ว จนถึงก่อนวัน มหาปวารณา7 วัน มหาชนก็ชักจะทนรอไม่ไหวนะมหาชนก็ชักจะทนรอไม่ไหว ก็เข้าไปหาพระโมคคัลลานะถามว่าจะมาเสด็จลงมาเมื่อไหร่ณที่ใดกันแน่ พระโมคคัลลานะก็ชำแรกแทรกดินเหาะไปโน่นไปโผล่บนเขา ไกรลาดนั่น บนเขาไกรลาด เสร็จแล้วก็อธิษฐานให้มหาชนเนี่ยมองเห็นตนเองในขณะที่ขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ โดยลำดับตั้งแต่1 โยชน์ จนกระทั่งถึง จนกระทั่งมองไม่เห็นนั่นแหละนะ <laughs> เสร็จแล้ว ก็ยกกรอัญชลีนอบนบเดินไปจนกระทั่งถึงกระพ้นศิลาอาสน์ บัดนี้บริษัททั้งหลาย ไม่ได้เห็นพระองค์ก็บ่มีปรารถนาที่จะไปจากที่สมาคมนั้น และพระพุทธองค์จะเสด็จลงจาก เทวโลกในการเมื่อใด จึงมีพระพุทธฎีกาตรัสตอบว่าดูก่อนโมคคัลลานะ อันว่าสารีบุตร ผู้ เชษฐาของท่านอยู่ที่ใด อ๋ออยู่ที่เมืองสังกัสสนคร พุทธเจ้าข้า ดูก่อนโมคคัลลานะเราจะ นับเบื้องหน้าแต่นี้ไป7 วัน ถึงวันมหาปวารณาตถาคต จะลงจากเทวโลกณที่ใกล้ประตูเมืองสังกัสสนคร ในวันนั้นภิชนทั้งหลายที่จะใคร่เห็นตถาคตจงมาสู่ที่นั่นและเมืองสังกัสสนครนั้น ไปแต่เมืองสาวัตถีเป็นกำหนดได้ถึง30 โยชน์แม้นว่าผู้ มีประโยชน์จะไปถึงก็จะถึงโดยพลันไม่ได้ช้าเว้นไว้จาก ปาไถยจิต คือ จะนำเสบียงไปเลี้ยงคน ไปเลี้ยงตนเหมือนดุจชนอันรักษาศีล แลไปเพื่อจะฟังธรรมใน พระวิหารอันไกลท่านจงไปบอกกล่าวแก่มหาชนทั้งหลายตามคำดังตถาคตสั่งมานี้ พระโมคคัลลานะ ก็ยอพระกรอัญชุลีรับพระพุทธฎีกา แล้วกลับถวายบังคมลากลับลงมาสู่มนุษย์โลกบอกกล่าวแก่มหาชนตามยุบลนั้นนะตามข้อความของ พระองค์นั้น คราวนี้ก็เมื่อถึงวันมหาปวารณาแล้วขึ้นเพ็ญ15 ค่ำเดือน 11ก็แจ้งกับพระอินทร์ว่าเราจะเสด็จ สู่โลกมนุษย์ในเวลานี้ท้าวโกสีก็เนรมิต ซึ่งบันไดทิพย์ทั้งสามลงจากเทวโลกคือบันไดทอง อยู่ณเบื้องขวาบันไดเงินอยู่ณเบื้องซ้าย บันไดแก้วประดิษฐานอยู่ในท่ามกลาง และเชิงบันไดทั้งสามนั้น ลงจด พื้นภูมิภาคปฐพีณที่ใกล้เมืองสังกัสสนคร ส่วนศีรษะบันไดณ เบื้องบน จดยอดเขาพระสิเนรุราชอันเป็นที่ตั้ง แห่งดาวดึงส์สพิภพโอ้โห ศีรษะ บันไดก็คือหัวบันไดที่บ้านเราเรียกกันนี่แหละหัวบันไดหัวบันไดหัวบันไดอยู่ข้างบนนะไม่ใช่หัวบันไดอยู่ข้างล่าง <laughs> นะ ขึ้นไปนะที่หัวบันไดนะนะ เนี่ยหัวบันไดตั้งอยู่บนเขาสิเนรุราชโน่น อยู่บน ดาวดึงส์โน่น และบันไดทองซ้ายขวานั้นเป็นที่ ลงแห่งหมู่เทพพยดาอันจะตามมาส่งเสด็จเห็นไหม โอ้ยแวดล้อมด้วย มหาเทพทั้งหลายโอ้ยมากมาย บันไดเงินนั้นเป็นที่ลงแห่งหมู่พรหมทั้งหลาย และฝ่ายวามภาค บันไดแก้วในท่ามกลางนั้นเป็นทางเสด็จของพระสัพพัญญูและพระบรมครูสถิตเหนือยอดเขาพระสิเนรุราช ทอดพระเนตรเครื่องสักการะบูชาแห่งเทพยดาทั้งหมื่นโลกธาตุและหมู่มนุษย์จะนับบ่มิได้เต็มไปทั่วจักรวาล เสด็จยืนประดิษฐานศีรษะรัตน บันได ในท่ามกลางระหว่างเทพ พรหมบริษัทอันแวดล้อมเป็นบริวาร ก็ทรงแสดงพระยมกปาฏิหาริย์ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง จึงพระคันรตนาจารย์กล่าวว่า ยมกะปาติเหรัสสะเป็นอธิบายว่า พระสัพพัญญู ทรงกระทำยมกปาฏิหาริย์เป็นอเนกประการ ก็ เอาไว้ตรงเท่านี้ก่อนเนาะ เอาไว้วันพรุ่งนี้ค่อยมาพบมาเจอกันใหม่เพราะ11 นาทีเข้าไปแล้ว แล้วก็พอดีก็มีโยมนำภัตตาหารเข้ามาถวาย ก็วันนี้ก็ขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร